ไงอ่ะ ก็ถ้าค่าเงินบอดบาทมันอ่อนแปลว่าเงินมันมีปัญหาไงครับ แปลว่าเศรษฐกิจมันสัญญาณมันไม่ดีครับคนก็กังวลกันมากขึ้นไงครับ มันมีอยู่แค่นี้เอง นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งที่ คนอาจจะยังไม่ตระหนักว่าเรากำลังเจอภาวะเศรษฐกิจที่ ตกต่ำนะครับไม่ฟื้นนะครับสวนทางกับความเชื่อว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเศรษฐกิจจะฟื้นและทุกอย่างจะดีขึ้นทันที นะครับแล้วหากท่านผู้ชมสังเกตให้ดีเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องหุ้นตกเนี่ยทุกวันนี้เราเริ่มเห็นนะครับซึ่งหากทุกท่านคงจะสังเกตว่าผมเริ่มพูดเรื่องพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆการปรับลดตัวเลขเศรษฐกิจของธนาคารต่างๆเนี่ยเริ่มมีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์เช่นธนาคารไทยพาณิชย์กสิกรไทยธนาคารกรุงไทยสถาบันการเงินต่างๆแห่ปรับลดเศรษฐกิจไทยกันหมดไม่ต้องพูดซ้ำแล้ว นะครับปรับลดทุกสถาบันแม้กระทั่งสภาพัฒน์ก็ปรับลดนะครับแม้กระทั่งแบงก์ชาติก็ปรับลด เพราะฉะนั้นในแง่เศรษฐกิจเนี่ยสถาบันหลักต่างๆค่อยๆปรับลดนะครับการเติบโตเศรษฐกิจไทย เรื่องนี้ต้องยอมรับความจริง แล้วสิ่งที่ต้องยอมรับความจริงมากขึ้นเรื่อยๆคือนอกเหนือจากการปรับลดการเติบโตของเศรษฐกิจไทยแล้วเนี่ยนะครับ การ ตั้งคำถาม นะครับกับนโยบายแจก หนึ่งหมื่น เงินดิจิทัลเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะโดย Chief Economist นะครับของธนาคารกสิกรไทยนะครับไม่ว่าจะโดย นักวิชาการจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬา นะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ตั้งเหมือนคุณสิริกัญญาพูด ว่านโยบายแจก หนึ่งหมื่น จะสร้างจะเป็นการขยายภาระทางการเงินการคลังหรือไม่ นะครับและนอกเหนือจากการขยายภาระทางการเงินการคลังนะครับ ก็คือ การตั้งคำถามต่อไปว่าแจก หนึ่งหมื่น นั้นจะทำให้ประเทศไทย เครดิตระหว่างประเทศถดถอย นะครับจนเผชิญปัญหาต่างๆเช่นปัญหาพันธบัตรนะครับปัญหาดอกเบี้ยต่างๆรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ นี่คือคำถามที่สิริกัญญาเคยพูด แต่เมื่อสิริกัญญาพูด พรรคเพื่อไทยและคนของพรรคเพื่อไทยจะด้อยค่าโจมตีว่าสิริกัญญาคุณมันไม่มีความรู้ นะครับคุณมันไม่เชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจคุณไม่เหมือนพรรคเพื่อไทยที่เต็มไปด้วยคนเก่าเกมเรื่องเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิริกัญญาพูดจะถูกพรรคเพื่อไทยโจมตีด้อยค่าโดยเอาเรื่องการเมืองเข้ามา วิพากษ์วิจารณ์ แต่ไม่ตอบคำถามที่สิริกัญญาเขาถามแต่ไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าถ้าดูความเคลื่อนไหวทั้งหมดในเวลานี้เนี่ยมันเหมือนกับว่านักวิชาการนะครับหรือว่า คนหลายกลุ่มมองเศรษฐกิจไทยวันนี้ไม่ต่างกับที่คุณสิริกัญญาพูดเลย นะครับนั่นก็คือการทำดิจิทัล นโยบายแจก หนึ่งหมื่น เนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบเศรษฐกิจไทยมากกว่าที่คิดนะครับเรื่องแหล่งที่มาเงินรัฐบาลก็ยังไม่ชัดเจนสิริกัญญาอ่านงบแล้วบอกว่าดูแล้วกู้ชัวร์ ซึ่งตอนแรกเพื่อไทยเคยบอกว่าไม่กู้ นะครับสิริกัญญาบอกว่ามันต้องกู้ยังไงดูแล้วก็ต้องกู้อย่างต่ำก็คงจะต้องมีการกู้ธนาคารของรัฐนะครับหรือธนาคารออมสินต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับมันไม่ใช่แค่สิริกัญญา มันมีทั้งนักเศรษฐศาสตร์ ของธนาคารกสิกรไทยนะครับมันมีทั้งอาจารย์จุฬาที่ตั้งคำถามกับเงินแจก หนึ่งหมื่น บาทและล่าสุด เรื่องนี้ รัฐบาลไม่กล้าตอบโต้ถ้าเป็นสิริกัญญารัฐบาลกล้าตอบโต้เพราะถือว่าเป็นนักการเมืองแต่คราวนี้เนี่ยคนที่ออกวิพากษ์วิจารณ์ หนึ่งหมื่น เนี่ยคือกกร กกรคืออะไรนะครับกกรคือคณะกรรมการร่วม รัฐและเอกชนกกรพูดว่าอะไร นะครับกกรก็พูดแบบนี้ นะครับ เอ่อเรื่องเศรษฐกิจนะครับกกรเขาแถลงข่าว สภาหอการค้าไทยนะครับสภาอุตสาหกรรมและสมาคมธนาคารแถลงข่าวว่านโยบายแจก หนึ่งหมื่น ต้องใช้งบประมาณ ห้าจุดหก แสนล้านบาท สมาคมธนาคารสภาหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมเห็นว่า ควรจะใช้เงินให้น้อยกว่านี้ ควรจะประหยัดเงินไม่ควรแจกทุกคน และเอาเงินที่ประหยัดเนี่ยไปทำเรื่องอื่นที่มีความจำเป็นเช่นบริหารจัดการน้ำคณะกรรมการ ของสามสมาคม พวกหอการค้าพวกสภาอุตสาหกรรมและธนาคารนั้นเขาบอกว่า ถ้าจะแจกถ้าเพื่อไทยต้องการจะแจกจริงๆ เอาแค่สี่สิบล้านคนเต็มที่สี่สิบล้านคนมาจากไหนมาจากคนที่อยู่ในระบบเป๋าตังที่เคยขอความช่วยเหลือและรัฐเคยให้ความช่วยเหลือเอาสี่สิบล้านคนเต็มที่ นะครับแต่สี่สิบล้านคนเนี่ยนะครับ อาจจะต้องประเมินอีกว่าจะให้น้อยกว่านั้นหรือเปล่าเป็นคนที่เดือดร้อนจริงๆทั้งหมดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าทำสูตรภาคเอกชนเนี่ยจากเดิมคุณเศรษฐาจะแจกห้าสิบหกล้าน ภาคเอกชนบอกสี่สิบล้านประหยัดไปสิบหกล้านคน นะครับ แล้วก็แปลว่าเงินที่ประหยัดไปสิบหกล้านคนเนี่ยนะครับเอาไปทำเรื่องอื่นได้อีกมหาศาลเลย อ่านี่คืออีกสูตรหนึ่งแล้ว ใช่ไหมครับเอาเงินไปทำเรื่องอื่นได้อีกประมาณเกือบแสนล้านบาท เรื่องจัดการน้ำ ทำเรื่องสวัสดิการ ทำกับคนที่มีความจำเป็น จริงๆ เพราะห้าสิบหกล้านคนเนี่ยไม่ได้เป็นแปลว่าทุกคนจำเป็นจะต้องได้เงิน นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือบทบาทภาคเอกชนที่เขาเริ่มขยับแล้ว ซึ่งรัฐบาลยังไม่ตอบอะไรเขาเลย นะครับไม่มีการตอบอะไรเขาเลย นอกเหนือจากเรื่องนี้ นะครับนอกเหนือจากเรื่องนี้ สิ่งที่ถูกเปิดโปงหรือสิ่งที่ถูกวิจารณ์มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งบังเอิญมันตรงกับสิ่งที่สิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลพูดแต่ว่าเมื่อเป็นสิริกัญญารัฐบาลเลือกใช้วิธีดูถูกดูแคลนแล้ว action ว่าตัวเองเก๋าเกมเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจกว่า โดยลืมไปว่าสมัยคุณทักษิณเป็นนายกเนี่ย คุณทักษิณก็เข้ามาทำงานการเมืองอายุประมาณใกล้ๆกับคุณสิริกัญญาเขา นะครับ หลายธนาคารหลายสถาบันการเงินเริ่มตั้งคำถามกับนโยบายต่างๆที่รัฐบาลทำ นะครับตัวอย่างเช่นกลุ่มธุรกิจเกียรตินาคินภัทร ใครที่รู้จักกลุ่มธุรกิจเกียรตินาคินภัทรคงรู้ว่ากลุ่มนี้ อัดแน่นไปด้วยนักวิชาการคุณภาพสูง นะครับซึ่งหลายคนก็ นะครับเป็นคนที่ มีความสัมพันธ์กับรัฐบาลเพื่อไทยบางคนในอดีตด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเกียรตินาคินภัทรเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย รัฐบาลไม่กล้าตอบโต้เขาหรอก เพราะโปรไฟล์เขาดี คงไม่มีใครในรัฐบาลไปกล้าตอบโต้เกียรตินาคินภัทรว่าเฮ้ยคุณกระจอก ไม่มีประสบการณ์สู้พวกผมพวกพรรคเพื่อไทยไม่ได้ ผมไม่เชื่อว่าจะมีเพื่อไทยคนไหนกล้าไปตอบโต้เกียรตินาคินภัทรว่า หน่วยวิจัยของเกียรตินาคินภัทรเนี่ยมันกระจอก พวกผมเพื่อไทยเนี่ยเก่งกว่าเยอะเก่าเกมกว่า ถ้ามีใครกล้าผมว่าคงโดนคนหัวเราะ นะครับเกียรตินาคินภัทรเขาออกบทวิเคราะห์ล่าสุด นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล นะครับ ใช้งบรวมแล้วทั้งสิ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาสรุปว่า ผลจากการใช้งบกองนี้ได้ไม่คุ้มเสีย เขาไม่ได้พูดว่าเขาไม่เอาด้วยกับแจกหนึ่งหมื่นเขาไม่อยากชนกับรัฐบาลแต่เกียรตินาคินภัทรเขาบอกว่าในให้ถ้าให้เขาแนะเขาคิดว่าการช่วยเหลือแบบเจาะจงและปฏิรูปเชิงโครงสร้างสำคัญมากกว่า ช่วยเหลือแบบเจาะจงคืออะไรก็ไม่ใช่อย่างไอ้แจกหนึ่งหมื่นที่แบบโยนให้หมดนะครับ เจ้าสัว ซี พี เจ้าสัวธนาคารเจ้าสัวห้างอะไรทุกคนได้หมดไม่เอาสูตรนี้ ไม่เอาสูตรนี้อันนี้คือแจกแบบเหวี่ยงแหไม่เอาสูตรนี้ เพราะอะไรเพราะว่าต้นทุนมันสูง ความคุ้มค่าอาจจะไม่มีและผลเสียระยะยาวมีมากกว่าบั่นทอนวินัยการเงินการคลังมีผลเสียมากกว่า นี่คือเกียรตินาคินภัทรพูดถึงเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐที่จะเพิ่มขึ้นการขาดดุลของภาครัฐจะสูงขึ้นและการแก้ไขปัญหาจะไม่ตรงจุดจากการอัดฉีดหรือการใช้เงิน เกียรตินาคินภัทรบอกว่า สิ่งที่ควรจะต้องทำ ไม่ใช่การแจกเงินให้คนทั้งประเทศ ซึ่งไม่มีความจำเป็นและเป็นภาระต้นทุนภาครัฐที่สูงเกินไปแต่สิ่งที่ต้องทำคือการให้ความช่วยเหลือแบบเฉพาะกลุ่ม ที่มีความเดือดร้อนจากปัญหาเศรษฐกิจและรายได้ชะลอตัว ซึ่งจะเหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นแล้วแต่ยังไม่ทั่วถึง หรือควรจะมีมาตรการคัดกรองผู้ได้รับความช่วยเหลือซึ่งจะทำให้ลดต้นทุนในการทำนโยบายมากกว่าการหว่านแหแจก นี่คือเกียรตินาคินภัทรผมถามหน่อยเพื่อไทยมีใครกล้าไปด่าคำว่าไอ้เกียรตินาคินภัทร ฝั่งวิเคราะห์คุณมันกระจอกสู้พวกผมไม่ได้ ถ้าจะไปว่าเนี่ยเกรงใจอาจารย์สุภวุฒิสายเชื้อเขาด้วยถ้าจะไปพูดอะไรอ่ะ อย่าไปพูดอาจารย์สุภวุฒิเขาเคยอยู่เกียรตินาเกียรตินาคินภัทร อย่าไปพูด นโยบายภาครัฐไทยต้องมุ่งแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างระยะยาวฟังอุปทานของเศรษฐกิจไทยนะครับ ทำนโยบายที่มุ่งเน้นส่งเสริมการลงทุนในระยะยาว ย้ำนะครับ เกียรตินาคินภัทร เพื่อไทยอย่าไปดูถูกเขานะครับสุภวุฒิสายเชื้อเขาก็เกียรตินาคินภัทรนะครับพูดอะไรเกรงใจ อาจารย์สุภวุฒิสายเชื้อเขาด้วย นะครับเขาช่วยอยู่ทีม อะไรนะทีมซอฟต์แวร์เอ้ยไม่ใช่ซอฟต์แวร์ซอฟต์พาวเวอร์ด้วย เดี๋ยวแกจะงอนแล้วออกอย่าไปว่าเขานะอย่างน้อยเว้นเกียรตินาคินภัทรไว้ที่หนึ่งแล้วกันนะครับขอร้อง อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ใหญ่ กว่าเกียรตินาคินภัทรและเป็นบทยืนยันว่าสิริกัญญาพูดถูก แต่เพราะว่าคนพูดคือสิริกัญญาเพื่อไทยเลยดูถูกเขา สถาบันจัดอันดับการเงินนะครับ เอส แอนด์ พี Fitch Rating ออกมาบทวิเคราะห์ล่าสุดแล้ว เพิ่งออกมา ไทยเสี่ยงถูก ปรับลดการจัดอันดับเครดิต นะครับ เอส แอนด์ พี แล้วก็ Fitch Rating ซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับเครดิตเนี่ยนะครับเพิ่งออกนะครับรายงาน ซึ่งสำนักข่าว Bloomberg เขารายงานนะครับว่า Bloomberg ที่คุณเศรษฐาไปสัมภาษณ์เนี่ยนะครับที่ไปเกิดที่ไปสัมภาษณ์โชว์ที่ ยู เอ็น แล้วเกิดประเด็นเรื่องของการจะเอาคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาครับ ถ้าเกิดเพื่อไทยบอกว่ากูไม่เชื่อรายงานนี้ Bloomberg กระจอกก็เกรงใจคุณเศรษฐาหน่อยละกันเพราะตอนไปอเมริกาคุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg เพราะฉะนั้นอย่างน้อยวันนี้เกียรตินาคินภัทรอย่าไปดูถูกเขา นะครับแล้ว Bloomberg ก็อย่าไปดูถูกเขาว่าไอ้สำนักข่าวกระจอกเพราะคุณเศรษฐาก็ไปให้สัมภาษณ์เขาเองเหมือนกันนะครับ Bloomberg ให้สัมภาษณ์ว่าตามรายงานของการจัดอันดับเครดิตเนี่ยนะครับแผนการของประเทศไทยที่ต้องการแจก หนึ่งหมื่น นะครับมีความเสี่ยงในการทำให้ไทยถูกปรับลดอันดับเครดิต เพราะหนี้ของประเทศอาจจะเพิ่มขึ้นและจะเกิดคำถามเรื่องความสามารถของประเทศในการรักษาความเจริญเติบโตนะครับแอนดรูว์ วูซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ เอส แอนด์ พี Global Rating เนี่ยเขาบอกว่าหากอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยอ่อนแอกว่าที่คาดการไว้อย่างต่อเนื่องนั่นอาจสร้างแรงกดดันต่ออันดับเครดิตได้ นี่คือนักวิเคราะห์ของ เอส แอนด์ พี Global Rating ถ้าทีมสื่อเพื่อไทยจะไปด่าว่าแอนดรูว์วูดคุณมันกระจอก คุณมันแค่นักวิเคราะห์คนหนึ่งสู้พวกผมไม่ได้ เชิญตามอัธยาศัย แต่เขาอยู่ เอส แอนด์ พี Global Rating เขาอยู่ เอส แอนด์ พี Global Rating เขาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจไทยมันมีปัญหาอ่อนแอกว่าที่คาดการไว้เนี่ยจะสร้างแรงกดดันต่ออันดับเครดิต นะครับ เกรซลิมนะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก Moody's Investor เนี่ยบอกว่า นโยบายการคลังของประเทศไทยในปี หกเจ็ด เนี่ยขัดขวางความพยายามนะครับในการรวมการคลังที่จำเป็นนะครับของประเทศขึ้นมาใหม่ในการฟื้นฟูนโยบายการคลังของประเทศขึ้นมาใหม่มาตรการทางการคลังใหม่จะส่งผลให้เกิดการขาดดุลการคลังและหนี้ภาครัฐเพิ่มขึ้น เหมือนสิริกัญญาตันสกุลพูดเป๊ะเลย เพียงแต่หน้าคนพูดมันไม่ใช่สิริกัญญาแค่นั้นเองมันคือเกรซลินจาก Moody Investor แล้วก็หวังว่าทีมเพื่อไทยจะไม่ไปด่า Moody Investor ครับว่า Moody คุณมันกระจอกเราไม่เชื่อคุณนะครับ Moody Investor เขาก็ประเมินว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การคลังระยะกลางของรัฐบาลชุดใหม่ นะครับหากรัฐบาลวางแผนดำเนินการขาดดุลการคลังในวงกว้างจนหนี้รัฐบาลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะกลางสิ่งนี้ก็จะกดอันดับเครดิตของประเทศไทยให้ลดลง นะครับ เพราะฉะนั้น Moody Investor แล้วก็ Fitch Rating นะครับเอ่อแล้วก็ Global Rate เอส แอนด์ พี Global Rating นี่ให้สัมภาษณ์คล้ายๆกันนะครับ การดำเนินงานด้านงบประมาณและการขาดดุลงบประมาณที่สูงขึ้นในปี หกเจ็ด อาจทำให้เกิดแรงกดดันต่ออัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี โดยเฉพาะยิ่งหากการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นไม่สามารถรักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจได้นะครับ อาจจะทำให้แรงกดดันต่ออันดับเครดิตของประเทศลดลงในที่สุด นะครับ เนี่ย เอส แอนด์ พี Fitch Rating นะครับ และ Moody Investor ประเมินเศรษฐกิจไทยไว้แบบนี้ ประเมินไว้ว่าเรื่องของการแจกเงินนั้นสร้างภาระทางการคลังสร้างความเสี่ยงทางการคลังสร้างภาระหนี้สาธารณะและอาจจะทำให้ประเทศไทยเผชิญปัญหานะครับที่นำไปสู่การจัดอันดับเครดิตของประเทศที่ลดลง นั่นคือสิ่งที่สิริกัญญาพูดทั้งนั้นเลย แต่คนเก่าเกมของเพื่อไทยบอกว่า สิริกัญญาคุณมันไม่มีความรู้ และทีม ไอ โอ ของเพื่อไทย acting act art ทำเป็นเรียกสิริกัญญาหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้น้องอย่างนั้นน้องอย่างนี้ โดยที่ตัวเองไม่ได้มีความรู้อะไรมากกว่าเขา ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทีมที่เคยด้อยค่าสิริกัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมที่เป็นทีม ไอ โอ ของพรรคนี่นะครับ ได้อ่านบทวิเคราะห์ของ Fitch Rating นะครับหรือเปล่า ได้อ่านบทวิเคราะห์ของ เอส แอนด์ พี เขาหรือเปล่า ว่าเขาพูดถึงแนวโน้มประเทศไทยไว้แบบนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนที่ช่วงหนึ่งเคยไปเรียกศิริกัญญาน้องนั่นน้องนี่ฟังพี่เถอะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยได้อ่านหรือเปล่าว่า เอส แอนด์ พี Global Rating ประเมินเรื่องนี้ว่ายังไง Moody Investor ประเมินว่ายังไง Fitch Rating ประเมินเรื่องนี้ว่ายังไง ผมแนะนำให้คนที่เคยดูถูกศิริกัญญานั่งอ่าน นะครับ หรืออ่าน ที่ Bloomberg ประมวล จากสิ่งที่ เอส แอนด์ พี Fitch นะครับหรือ Moody ประเมินเอาไว้ก็ได้ ว่านะครับนโยบายนี้ มันคงจะเป็นสิ่งที่ นักวิชาการนะครับหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการธนาคารนั้น แสดงความห่วงใยมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับ และมันไม่ใช่เรื่องการเมือง มันเป็นเรื่องการตั้งคำถามกับนโยบายแต่มันไม่ใช่เรื่องการเมือง เพราะสถาบันการจัดระดับเหล่านี้เขาไม่ได้มีความต้องการจะเล่นการเมืองกับรัฐบาลเพื่อไทยอยู่แล้ว นะครับสถาบันเหล่านี้เขาไม่ได้มีความต้องการจะเล่นการเมืองกับกับเพื่อไทยอยู่แล้ว นี่คือคำถามนะครับว่าภายใต้เข็มทิศใหญ่ของนโยบายเศรษฐกิจไทยเวลานี้เนี่ยประเทศเราตระหนักหรือยังนะครับว่าการบริหารนโยบายนั้น อาจจะไม่ใช่เสมอไปที่เราจะพูดได้ว่า ผมไม่อยากพูดคำว่าเศรษฐาพาเป็นเศรษฐีเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องตัวบุคคลแต่เป็นว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะคิดปุ๊บปั๊บว่าเมื่อเพื่อไทยมาเศรษฐกิจไทยจะฟื้นทันที ผมคิดว่าเราไม่สามารถพูดตรงนั้นได้ไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานอะไรที่จะสามารถทำให้เรา สรุปแบบนั้นได้ใน ในภาวะปัจจุบัน นะครับไม่มี นี่แหละครับคือสถานการณ์ล่าสุดของประเทศเรา นะครับถ้าคุณไปฟัง สิ่งที่สื่อที่เชียร์รัฐบาลพูด เขาก็จะพูดแบบนี้ว่านโยบาย รัฐบาล นะครับสามารถจะทำให้ราคาอาหารและพลังงานลดเป็นหนแรกในยี่สิบสามเดือน นะครับถ้าคุณไปฟังสื่อรัฐบาลเขาจะพูดแบบนี้ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วก็นโยบายรัฐบาลมีเรื่องของการลดค่าไฟ เมื่อนโยบายรัฐบาลมีเรื่องของการลดค่าไฟค่าไฟก็ต้องลด มันมีอยู่แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเลยก็รัฐบาลทำนโยบายลดค่าไฟ นะครับค่าไฟมันก็ลด แต่ภาพใหญ่ของเรื่องนี้ในแง่อื่นๆเนี่ย มันมากกว่าเรื่องลดค่าไฟไงครับ นี่แหละครับ สิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมฟังในวันนี้นะครับวันนี้อาจจะพูดเรื่องเศรษฐกิจเยอะหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งอยากจะให้หลายท่านนะครับที่ กังวลนะครับว่าเลือกเศรษฐาทำไมยังไม่เป็นเศรษฐีแล้วตกลงจะได้เป็นเศรษฐีเมื่อไหร่เนี่ยนะครับได้เห็นภาพใหญ่นะครับของเศรษฐกิจไทยว่าความกังวลของคนนะครับยังรุนแรงอยู่ความเชื่อว่าเศรษฐกิจไม่ฟื้นยังรุนแรงอยู่นะครับแล้วก็ความรู้สึกของคนว่าปัญหาเศรษฐกิจต่างๆนั้นอาจจะยังไร้อนาคตก็ยังรุนแรงอยู่ในภาวะปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่การหาเรื่องโจมตีรัฐบาล นะครับผมทราบดีว่าหลายครั้งผมถูกคนของรัฐบาลเอาผมไปโจมตีลับหลังแล้วก็ทำให้ ไอ โอ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองบางพรรคเอาผมไปโจมตีลับหลังว่าผมแดกส้ม ผมหาเรื่องโจมตีแต่เพื่อไทยไม่ใช่ ผมพูดเรื่องของประเทศ แต่บังเอิญในการพูดเรื่องของประเทศมันต้องแตะเรื่องของเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยบังเอิญเป็นรัฐบาล ถ้าวันนี้เพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล ผมก็จะถูกกล่าวหาว่าผมวิจารณ์พรรคพลังประชารัฐ เหมือนกับที่ผมถูกกล่าวหาวิจารณ์ถูกกล่าวหามาสี่ปีแต่เมื่อผมพูดเรื่องของประเทศผมก็ต้องแตะคนที่เป็นผู้บริหารประเทศมันก็มีอยู่แค่นั้น นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมทำในเวลานี้ก็คือการทำหน้าที่เหมือนที่ผมทำมาสี่ปีในยุคพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลแต่บังเอิญในช่วงสี่ปีนั้นเมื่อผมทำหน้าที่แบบนั้นพรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์คนของเพื่อไทยก็พอใจ แต่พอวันนี้ผมทำหน้าที่แบบเดิมที่คนของพรรคเพื่อไทยไม่ได้ประโยชน์ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการถูกโจมตี ถูกด้อยค่ากระแนะกระแหน ด่าทอลับหลัง นะครับเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่คือการทำหน้าที่ครับและผมคิดว่าผมทำหน้าที่ที่ถูกต้องนั่นก็คือ ผมเตือนประชาชน ผมเตือนท่านผู้ชม ไม่ใช่เตือนในเรื่องที่ผมคิดแต่เตือนในเรื่องที่ข้อมูลข่าวสารของโลกมันมีแล้วมันเป็นแบบนี้ นะครับ เพื่อที่ใครที่จะลงทุนจะได้คิดให้เยอะขึ้นเวลาลงทุน ใครที่จะเตรียมใช้เงิน คิดให้เยอะขึ้นเวลาจะเตรียมใช้เงิน นะครับ ท่านจะได้ไม่จนฟรีท่านจะได้ไม่ขาดทุนฟรี แล้วท่านจะได้เห็นว่าสถานการณ์จริงๆของประเทศเราเนี่ย มันไม่ได้ราบรื่น ราวกับอยู่บนผ้าไหม ที่มี รัฐบาลชุดใหม่จะพาเราไปสู่ความเป็นเศรษฐีอย่างที่มีการป่าวประกาศกัน ถ้าใครเป็นนักลงทุนจะได้ไม่ลงทุนแล้วเจ๊ง นะครับ เท่านั้นเอง อ่ะนะครับนี่คือสิ่งที่ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับแล้วก็ หวังว่าท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับในการทำหน้าที่ของผมในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของ Moody Investor เรื่องของการประมาณการเศรษฐกิจไทยเรื่องของบัตรกกลซึ่งส่วนใหญ่ตั้งคำถามกับสองเรื่อง หนึ่งนโยบายแจกเงิน สอง ผลกระทบต่อภาระการคลัง สาม เครดิตของประเทศ ซึ่งสามเรื่องนี้ไม่เคยมีรัฐบาลคนไหนตอบ เพราะธงของรัฐบาลคือเขาต้องการทำ หนึ่งหมื่น บาท เพราะเขาได้หาเสียงไว้แล้ว ซึ่งก็ไม่ผิด เพราะเขาหาเสียงไว้ ถึงแม้นโยบายนี้ในช่วงเลือกตั้งประชาชนจะไม่เอาจนทำให้เขาแพ้ก้าวไกลก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือนโยบายเหล่านี้ประชาชนต้องทักท้วงได้ นะครับ เพราะว่าเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้น คนที่เดือดร้อนที่สุดคือประเทศชาติและประชาชนไทยทุกคน เครดิตของประเทศที่สูญเสียไปหนี้ของประเทศที่เพิ่มขึ้นนั้น กระทบกับคนไทยทุกคน นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามดูอยู่ทางเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็ย้ำนะครับว่าเชิญชวนทุกท่านนะครับมาสนับสนุน YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการดูที่การกด ดูเพจสะดวก แต่ดู YouTube สะดวกกว่า เพราะภาพจะคมชัดมากกว่า และที่สำคัญมากกว่าความคมชัดของภาพคือท่านจะได้ร่วมกับผมในการสร้างชุมชนข่าวนะครับณเวลานี้ก็ YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์กกำลังก้าวเข้าสู่การกำลังจะมีผู้ติดตามหลัก สามแสน นะครับมันควรจะไปถึงเร็วกว่านี้ถ้าท่านผู้ชมช่วยกับผมมันจะไปเร็วกว่านี้ เพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์มีคนติดตามเกือบ แปดแสน นะครับ YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์กคนติดตามประมาณ สามแสน นะครับ ผมอยากจะเห็นทุกคนที่ติดตามเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ค่อยๆมาดูที่ YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์ก นะครับแล้วช่วยผมในการสร้างช่องทางของข้อมูลข่าวสาร นะครับเพราะว่า งานทั้งหมดที่ผมทำผมทำคนเดียว ไม่ได้มีใครช่วยผม นะครับแล้วผมมีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะต้องการสร้างชุมชนข่าวสารที่แข็งแกร่งที่สุดต่อให้จะมีผมเพียงคนเดียวทำก็ตาม ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนผมเชื่อว่าท่านผู้ชมรู้ว่าผมจะใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่ผมมีอย่างเต็มที่ในการทำงานที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้มานำเสนอทุกท่านผู้ชมดังนั้นทุกท่านสามารถช่วยผมได้นะครับในการสร้างชุมชนข่าวสารแห่งนี้ หนึ่งนะครับหากดูทางเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์มาดูที่ช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับเข้าช่องทางไหนมองไปที่มุมขวาของจอที่ท่านดูเห็นตัวหนังสือ S I R O T E T A L K นะครับนั่นคือชื่อช่อง พิมพ์เข้ามานะครับพิมพ์เข้ามานะครับแล้วก็กดติดตามกันหรือดูที่ หัวข้อของการไลฟ์ก็จะมีลิงก์ของช่องศิโรตม์ทอล์กเอาไว้นะครับสองนะครับมาดู สอง กดติดตาม ซึ่งการกดติดตามต้องย้ำว่าไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวไม่เสียตังค์กดไลค์กดติดตามไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว นะครับ สามนะครับ หากท่านอยากสนับสนุนผมในการทำงาน นะครับ แน่นอนผมไม่ใช่เศรษฐี นะครับผมทำงานทั้งหมดคนเดียวแต่ผมพยายามทำงานอย่างเต็มที่ท่านผู้ชมฟังแล้วทุกคนที่ดูจะเห็นว่าผมพยายามทำให้งานมันมีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อน ไม่มีภาพผมเริ่มมีภาพผมเริ่มมีคลิปผมกำลังพัฒนาการทำงานเพราะผมเชื่อว่าผมต้องทำงานดีสุดสำหรับท่านผู้ชม นะครับ ท่านสามารถสนับสนุนผมในการทำงานได้ นะครับหลายรูปแบบถ้าท่านดูที่เพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ท่านสมัครสมาชิกรายเดือน นะครับ ใต้ชื่อผมมีอยู่สมัครเข้าไป นะครับแบบนี้เสียตังค์แต่ท่านสนับสนุนผมทำงาน หรือส่งดาว นะครับถ้าดูทาง YouTube นะครับก็ สมัครสมาชิกรายเดือนนะครับไปที่ปุ่มแชทจะมีตัว S นะครับแล้วตรงตัว S เนี่ยนะครับก็ กดสนับสนุนนะครับกดตัว S นะครับ ก็จะสามารถ สนับสนุนโดยการส่ง Super Chat แล้วก็ Super Sticker ได้ นะครับ Super Chat ก็เหมือนกับ Super Sticker ก็เหมือนกับพวงมาลัยอะครับ Super Sticker คือ YouTube เขามีสติกเกอร์ขายท่านก็ซื้อสติกเกอร์ที่เป็นสัญลักษณ์สนับสนุนผมเหมือนกับซื้อพวงมาลัยอันนี้ก็เหมือนซื้อสติกเกอร์มาแปะคอผม นะครับรายได้เนี่ยส่วนหนึ่ง YouTube เขาก็จะแบ่งไป แต่ว่าเขาก็จะแบ่งให้ผมผมก็จะเอามาทำพัฒนาช่องต่อ นะครับหรือว่าใน Super Chat นะครับไปที่ปุ่ม S ตรงแชทเหมือนกันเนี่ยนะครับก็กดปุ่ม S นะครับก็จะสามารถกรอกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนได้ตามอัธยาศัยสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อย สองร้อยตามอัธยาศัยตามความสะดวกไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไร นะครับไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไร นะครับ หรือสามนะครับกดเป็นสมาชิกรายเดือนถ้าดูตรงนี้ก็กดตรงปุ่มจอยนะครับปุ่มจอยก็จะมีเป็นสมาชิกนะครับรายเดือนซึ่งมีหลายรูปแบบ นะครับด้อมหมูปิ้งเดือนละสามสิบห้าวันละประมาณหนึ่งบาทแบบที่สองคือด้อมเนื้อปิ้งหกสิบห้าบาทต่อเดือนวันละสองบาทแบบที่สามด้อมผักผลไม้ วันละสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับแบบที่สามด้อมเนื้อวากิวขอบคุณคุณเกียร์มากนะครับเป็นสมาชิกด้อมเนื้อปิ้งขอบคุณมากนะครับแบบที่สี่ด้อมเนื้อวากิวเนี่ยนะครับสามร้อยบาทต่อเดือนก็วันละสามบาทนะครับแบบที่ห้าด้อมปลาทอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนก็วันละห้าบาทแล้วก็สูงหน่อยก็ด้อมหมูกรอบสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนหรือวันละแปดบาทดังนั้นเต็มที่ที่ท่านสนับสนุนผมเนี่ยวันละแปดบาท เท่ากับค่าตั๋วรถเมล์แบบลดร้อน นะครับสนับสนุนผมทำงานได้หรือหากท่านไม่สะดวกนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับที่มุมขวาล่างนะครับแล้วก็ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับก็สามารถสนับสนุนการทำงานของผมได้ เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นการสร้างชุมชนข่าว ขึ้นมานะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้เราคุยกันเยอะนะครับเรื่องการเมืองนะครับซึ่งหากท่านติดตามผมตั้งแต่ตาสว่างกว่าเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าหลายเรื่องการเมืองเข้มข้นดู Extra View จบไปย้อนดูตาสว่างกว่าเวลาบ่ายโมงครึ่งเพราะเนื้อหาบางตอนมีความเชื่อมโยงกันจะได้เข้าใจเรื่องการเมือง ผมไม่ได้ให้ความเห็นทรงเดชนะครับแต่จะให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องการเมืองเพราะฉะนั้นนะครับดูตาสว่างกว่าเออดู Extra View จบไปดูตาสว่างกว่านะครับเดี๋ยวจะเปิดสายทุกท่านโทรมาแสดงความเห็นกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สอง เฮ้ยวันนี้จำเบอร์ได้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สอง สาม เจ็ด เจ็ด สอง นะครับเดี๋ยวจะพิมพ์เบอร์เข้าไปนะครับเพื่อที่จะ สนับเอ้ยไม่ใช่เพื่อให้ท่านโทรมาไม่ใช่เพื่อท่านสนับสนุนนะครับเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว อ่าอ้าวเบอร์ก็ขึ้นอยู่แล้วนี่ว่าโถเอ้ย เออพอทำเองคนเดียวเนี่ยนะครับก็ บางท่านบอกว่าคนดูลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่ผมเคยทำจริงๆไม่ใช่หรอกครับมันจะมากกว่านั้นเพราะว่ายอดที่ผมทำให้ช่องเนี่ยนะครับผมไม่ได้บอกว่าช่องไหนนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขามีท่านหนึ่งพูด ยอดวิวผมใน YouTube อย่างต่ำเนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งประมาณสี่สิบล้านวิว สี่สิบล้านวิวเนี่ยเยอะนะครับในแง่มูลค่ามันเยอะมากเพราะฉะนั้นเมื่อผมไม่ทำเนี่ย แต่ละเดือนยอดจะหายไปอย่างต่ำสี่สิบล้านวิว ถ้าผมไม่ทำห้าเดือนก็หายไปสองร้อยล้านวิว ถ้าผมไม่ทำหนึ่งปีก็จะหายไปห้าร้อยล้านวิว อันนี้คืออย่างต่ำนะครับเดือนละสี่สิบล้านวิว มันเยอะมากครับมันไม่ใช่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับผมรู้ตัวเลขนี้ นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนเนี่ยจะหายไปสี่สิบล้านวิว มันมากเท่ากับทุกคนรวมกัน ไม่ใช่มากเท่ากับทุกคนมากกว่าทุกคนรวมกันด้วยนั้นหนึ่งเดือนจะหายไปสี่สิบล้านวิว สองเดือนจะหายไปอย่างต่ำแปดสิบล้านวิวสามเดือนหายไปอย่างต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบล้านวิว มันเยอะมากครับที่หายไป ขอเชิญครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ไม่รู้ได้ยินชัดไหมนะอาจารย์ครับผมรอไทยจากภูเก็ตแต่ตอนนี้ผมอยู่สุราษฎร์นะ
ครับ ครับเชิญครับ